กราบสบายดีพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาตี 1 จ้า นอนทั้งหลับทั้งฝันตื่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำท่วมบ้าน นอนทั้งหลับทั้งฝัน เจ้าของนอนอยู่ ฝนก็ตกแต่หัวค่ำพู้นแหละ คือว่ามีเสียงคนมาเอิ้นนี่แหละ สะดุ้งตื่นขึ้นมาเปิดประตู เปิดประตูหน้าบ้านว่าน้ำเต็มอาญะพี่น้อง โอ้ โอ้ อย่าลงไปนะลูก ไปนั่งอยู่บันไดเลย ไปนั่งรอแม่เร็ว แม่เก็บของ ไปนั่งรอ ไม่ต้องไปลุยน้ำนะ เบิ่งแหน่ เบิ่งช่วยข้อยแหน่พี่น้องเอ้ย ฮะ เบิ่งซอยแหน่ อุ้ย ตอนนี้ตี 1 เวลาตี 1 เก็บ เก็บ นี่ไง โอ้ย ตาย แม่บอกอย่าลงมา มันดึกแล้ว โอ้ ถังขยะ ป๊าด กวาดตา คือมาไหลองลองมานี่ เบิ่ง จะให้ดู โอ้ย หอย หอยจับอยู่หัว โอ้ แย่วนอนบ่ตื่นบ่จ๊ะ แย่ว น้ำท่วมหลัง ช่วงเวลานี้ไผก็นอนเนาะ นอนบ่ฮู้เมื่อแล้ว แย่วเอ้ย น้ำท่วม เอานี่ขึ้นนะ โอ้ย เบิดถ้วยชาม จมอยู่นั่นแหละ พอดอย่ามาลุยนะ อย่ามาลุยลูก อย่ามาลุย <laughs> มีแต่คนนอนบ่ตื่น กำลังนอนแสบ ยายแอว น้ำท่วม เสียงฮ้องกันพี่น้องเอ้ย น้ำอีพ่ออีแม่เขา ตอนนี้กำลังสิไหลเข้าบ้านนะ น้องฟอด ท่วมอีหลีเนาะ ป๊าด รถ จะให้ดู ฝนตกแต่หัวค่ำพุ้น แต่ผู้ใหญ่บ้านลาวก็ประกาศแล้ว ลาวว่าให้ระวังน้ำ โอ้ ตกใจนำหอยนี่เด้ แม่เอ้ย น้ำท่วมแล้ว ตอนนี้กำลังจะไหลเข้าบ้าน เสียงฝนก็แฮงๆ จ้ะ โอ้ย ตกใจ โอ้ย ไหลเข้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ย มึงไง คุณ ทางหลังสิไหลเข้าก่อน ทางหลังบ้านสิไหลเข้ามาก่อนนะ โอ้ กระจก ฟอสอย่าไปเล่นลูก โอ้ย บางใดเข้ามามึงนะ ลืม เออ ให้มันเข้าโลด <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันอยากเข้า เข้าไปเลย เบิ่งแก้วมันแตก ไหลเข้าข้างหลังก่อน ฟอสอย่าไปจับอันนั้นนะ แก้วอันนั้นแม่แตก แก้วยา
ไหนอะ
ดู โอ้ย พี่น้องเอ้ย
น
อนทั้งหลับทั้งฝัน โอ้ จะมาไหลเข้าแฮงแท้มึงนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บของเก็บสิ่งกะมีส่ำนี้แหละ ป๊าด ไหลเข้าแฮงอีหลี น้ำแฮงคัก ไปแล้วจ้ะพี่น้อง